สวัสดีครับ สวัสดีสลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ หลายท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 4 นะครับ กันยานะครับ 2565 นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ ตู้ลำโพงของ 2K นะครับ วันนี้ก็มาพร้อมใช้งานนะครับ ตู้ 2K นะครับ ตู้นะครับสูตรเดียวกันนะครับกับสีใบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น มาแค่ 2 ใบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมี network นะครับ จะมี network นะครับ ตัวใหญ่นะครับเริ่มเทิมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ แหลมนะครับ จะเป็นทรงคล้ายๆ 750 นะครับ ตัว 750 นะครับ JBL นะครับJBL ตัวนี้นะครับจะเป็นดอกเซิงเหมือน JBL นะครับ voice 4 นิ้วนะครับ 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ปากลายเล่นะครับไฮบริดนะครับนี่ครับ ปากลายเล่นะครับ เป็นปากลายเล่นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 ใบนะครับ ตัวนี้นะครับไม่อัดแท้นะครับไม่อัดแท้นะครับ แล้วก็สีระเบิดนะครับเนี่ยครับก็จะมีรอยการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมพ่นให้นะครับพวกนี้นะครับ จะมีรอยการใช้งานนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับพวกนี้นะครับเพจนะครับเพจนะครับ ใส่ชุดแขวนหาชุดแขวนมาใส่ได้เลยแขวนนะครับ หรือจะจับตั้งนะครับทำมอนิเตอร์หรือทำอะไรได้นะครับมอนิเตอร์ก็ต้องงัดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเสียงกลางได้นะครับ บางธรรมดาทั่วไปไม่ต้องนอนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปากลายเล่นะครับ ตูด 750 นะครับใหญ่ๆเริ่มเทิมแล้วก็ ปาก ตูดนะครับ ตูดนะครับจะเป็น ขออภัยนะครับ ดอก 12 นะครับ จะเป็น วอย4นิ้วนะครับนะครับนะครับ ตู้นะครับจะมี slope นะครับนะครับ เชิงปากฮอนนะครับนะครับ ดูลูกค้านะครับนะครับ มันจะว่าไม่ใช่ว่า ปาดแล้วก็ อันนี้เข้านะครับ มันรีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรีดนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นปากรีดตรงนี้นะครับเนี่ยครับนะครับ นะครับปากรีดดอก 12 นะครับนะครับ จะไม่เห็นดอก 12 นะครับเพราะมันรีด slope ออกนะครับ ให้มันกระจายนะครับ ตัวนี้นะครับ ของ 2K นะครับ เจ้าอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตัวนี้ผมพร้อมใช้งานนะครับ จะตกอยู่ที่ใบละ 6,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ เพจนะครับ เพจโรงงานนะครับ มีนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ นะครับเพจโรงงานนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ จะตกอยู่ที่นะครับ ราคานะครับ ใบละ 6,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ใบละ 6,000 บาทนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เฉพาะดอกนะครับมือหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกือบ 2,000 2,900เกือบ 3,000 แล้วนะครับเฉพาะดอกนะครับ อันนี้ทั้งปากนะครับ แล้วก็ทั้งแหลมนะครับ ทั้งตูดนะครับ ทั้งไนเวอร์นะครับ ปากก็จะเป็น ตู้จะเป็นตู้เหมือนปากโหลดนะครับ รีดนะครับ ปากแหลมนะครับ ก็รีดนะครับ เป็นลายเล่นะครับ ปากรีดเลยนะครับ ไม่ใช่ปากเป็ดนะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โห ถือว่าคุ้มนะครับ ก็คุ้มนะครับทำใหม่ก็ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับทำใหม่นะครับ ตัวนี้จะตกอยู่ที่นะครับ คู่ละ 12,000 บาทนะครับ คู่นี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ท่านไหนต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ใบละ 6,000 บาทนะครับ ใบละ 6,000 บาทนะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับ ใน YouTube นะครับในวิดีโอนะครับในเฟซผมถ่ายรูปไปแล้วนะครับราคาอยู่ที่ใบละ 6,000 บาทนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ใบละ 6,000 บาทนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับฝากไลน์เลยนะครับ หรือมีตัวไหนนะครับที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องไปประกอบใหม่นะครับไม่ต้องไปประกอบใหม่ network นะครับตัวเท่าฝ่ามือนะครับ network นะครับ network นะครับตัวเท่าฝ่ามือแล้วก็ตัดแหลมอีกรอบหนึ่งนะครับให้มันซิปขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็12นิ้วนะครับก็วอย4นิ้วนะครับ12นิ้ววอย4นิ้วนะครับเท่า18นิ้วนะครับวอยนะครับตัวนี้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับใบละ 6,000 บาทนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับมีแค่2ใบนะครับมีแค่2ใบนะครับแต่ชุดนี้นะครับผมกำลังนะครับ ผมกำลังเช็คดอกนะครับตัวนี้ก็เข้ามา4ใบนะครับดอก P Audio นะครับตัวนี้กำลังประกอบนะครับ ตอนนี้กำลังแกะดูเช็คดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องเป็นพรุ่งนี้นะครับรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ12นิ้วนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ คู่ละ12,000นะครับเผื่อพี่ท่านสนใจนะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ นะครับมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ สองใบนะครับสองใบนี้นะครับสองใบนี้นะครับนะครับขออนุญาตชี้นะครับเนี่ยครับ นะครับสองใบนี้นะครับ นะครับเสียง ไฮนะครับซิบซิบนะครับลองฟังน้ำเสียงก็ดูนะครับ พี่ แป๊บนึงครับ นะครับ เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับใสสะอาดนะครับใบละ 6,000 บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับของ 2K นะครับ12 นิ้วนะครับ1x1นะครับเสียงดีนะครับนะครับ เผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับใบละ 6,000 บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามไปเลยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ